พี่ตัน ทำไมกลับมาสายตั้งห้านาที ไปไหนมาไปทำอะไรหรือว่าไปอยู่กับใคร
อัน อันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า พี่เลิกงานพี่กลับมาเลยเนี่ย สงสัยวันนี้รถติดอะเลยมาช้า พี่ไม่ได้แวะไหนเลยนะ
เนี่ยอย่ามาแก้ตัวทำให้ตัวเองดูดีไปหน่อยเลย วันนี้เหลือเงินกี่บาท เอามาให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่บาทเดียว
อัน อันให้พี่ใช้วันละสี่สิบ พี่เอาไปกินข้าวเช้ากลางวันก็ไม่เหลือแล้ว
อย่าให้ฉันค้นเจอนะ มาเนี่ยอยู่ไหนเอามาเนี่ย นี่ไง เหลือตั้งสิบบาทแน่ ไหนบอกว่าไม่เหลือสักบาท เดี๋ยวนี้กล้าโกหกฉันเหรอ ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ ไม่สักทีดีไหมเนี่ยฮะ
โอ้ย
ไอ้ ไอ้
โอ๊ยเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยฮะ ดังลั่นบ้านเชียว ไม่อายชาวบ้านชาวช่องแถวนี้กันบ้างไง
แม่ แม่ก็ดูพี่ตาลสิน่ะหนูถามว่าเหลือเงินกี่บาทเขาบอกว่าไม่เหลือสักบาท แต่หนูค้นตัวเขาเนี่ยเหลือตั้งสิบบาท
นี่ไอ้ตาล แกกล้าดียังไงมาโกหกลูกสาวฉันฮะ ในตอนแกแต่งงานกับลูกสาวฉันแกบอกว่าแกรักนักรักหนาไง แล้วนี่อะไร แกกล้าดียังไงมาโกหกลูกสาวฉันฮะ
แม่ กะมีเงินแค่สิบบาทเนี่ย แม่ถึงขั้นต้องตบหน้าผมเลยเหรอ มันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอแม่
แล้วจะมาเถียงแม่ทำไม แม่ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นสิ เนี่ยนี่มันบ้านของฉันไม่ใช่บ้านของพี่อย่ามาทำเป็นใหญ่แถวนี้ ฉันไม่ชอบ
ใช่ เงินเดือนก็น้อยยิ่งกว่าอะไรดี ที่ฉันให้แกแต่งงานกับลูกสาวของฉันเนี่ย ก็บุญนักหนาแล้ว แล้วนี่อะไร ยังกล้ามาต่อปากต่อคำกับฉันอีก
อย่าไปสนใจเลยค่ะแม่ เห็นแล้วหงุดหงิดเข้าบ้านกันค่ะ
ไปลูก คุณแม่อารมณ์เสียเลยค่ะ
โอ้ย อะไรวะ กลับมีเงินแค่สิบบาทเนี่ย จะบ้าตาย โอ้ย
แม่คะ ดูสิคะ พี่ตาลเข้าเงินที่ไหนมาดื่มเหล้าคะแม่ หนูให้เงินเขาใช้แค่วันสี่สิบบาทเองนะ
ถ้าแกจะถามแม่ทำไมเนี่ย ก็เข้าไปถามมันพร้อมๆกันเลยจะได้รู้ไปเลยไง
สุกตังเก่งจังเลยนะ
อ้าวอัน เออแม่ไปไหนกันมาครับ
ฉันต้องถามพี่มากกว่า เลิกงานแล้วทำไมไม่เข้าบ้าน มานั่งหาพระแสงอะไรหลังบ้านฮะ แล้วเอาเงินที่ไหนมาซื้อเหล้า ฉันเอาเงินให้พี่ใช้วันละสี่สิบบาท บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
แม่เดี๋ยวนี้มีเงินซื้อเหล้าเนาะ คิดว่าตัวเองมีเงินเยอะหรือไงถึงทำตัวแบบนี้ได้เนี่ย
เออคือไม่ใช่นะแม่ อัน พอดีพี่เครียดเรื่องงานนิดหน่อยอ่ะพี่ก็เลยกะว่าจะหาอะไรดื่มก่อนเข้าบ้านแค่นี้เอง
บอกมาเลยนะ ว่าเอาเงินมาจากที่ไหน เนี่ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้กล้าซุกเงินเหรอ บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าเอาเงินมาจากไหนเอามาได้ยังไงจะพูดไม่พูดถ้ามีเงินเจอดีแน่
หรือว่าแกมีผู้หญิงคนอื่น ลูกอัน มันมีผู้หญิงคนอื่นแน่ๆเลย จัดการมันเลยลูกอัน
ไม่ใช่นะครับ แม่ อัน เงินเนี่ย มันเป็นเงินที่หัวหน้าให้ผมมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่เอามาให้ฉัน พี่เอาไปลงกับเหล้าทำไม ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมเป็นคนที่ใส่เสียแบบนี้นี่ไอ้ไอ้ ไอ้
โอ้ยนี่ พอกันทีได้ไหม อะไรกันอ่ะ ผมไม่ได้ไปฆ่าใครตายซะหน่อย ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
ทำไม ทนอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่แกก็ออกไปจากบ้านของฉันซะ ใครใช้ให้แกโง่มาแต่งงานอยู่บ้านฉันล่ะ
ใช่ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปไม่ได้รั้ง ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสียจริง
อ๋อ และอย่ายืนซื่อบื้อแข่งเป็นท่อนไม้อย่างนี้นะจ๊ะ เข้าบ้านไปทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยทุกตารางนิ้วด้วย ถ้าฉันกับลูกสาวกลับมา บ้านทุกซอกทุกมุมต้องสะอาด เข้าใจไหม ถ้าไม่งั้นแกเจอดีแน่ เฮ้ย
ไปกันค่ะคุณแม่
ไปเถอะลูก ไป โอ้ยคุยกับไอ้หมอนี่แล้วคุณแม่อารมณ์เสีย
โถ่เว้ย ความอดทนกูจะหมดแล้วนะเว้ย ถ้ามากกว่านี้นะ ได้เห็นดีกันแน่ อ้าวออน จะมาทำไมไม่บอกก่อน มาเดี๋ยวพี่ช่วย อะไรเนี่ยเยอะแยะเลย โห ออน อะไรเนี่ย มารอบหน้ามาแต่ตัวก็ได้ ไม่ต้องซื้อของพวกนี้มาหรอกเปลืองตังค์
ออนไม่ได้ซื้อ ก็แม่เขาให้เอามาฝากพี่ เพิ่งเก็บมาเมื่อเช้าจากสวนเลยนะ
อ้าวเหรอ โห น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ไปเข้าบ้านกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยายอ่อน มาทำไม มีธุระอะไร แล้วมาทำไมไม่บอกไม่กล่าวเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีว่าแม่ให้ฝากของมาให้พี่ตาล ออนก็เลยเอามาให้ค่ะ
ไหน แม่เธอฝากของอะไรมา ฉันดูหน่อยสิ
ก็คิดว่าของมีค่าอะไร แต่สุดท้ายก็เป็นผักเน่าๆผลไม้เน่าๆ
เออมันไม่เน่านะคะ แม่ออนเพิ่งเก็บมาจากสวนเมื่อเช้านี้เองเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ
ก็ที่บ้านฉันไม่ต้องการ จะสดหรือว่าไม่สดมันก็เป็นของของคนบ้านนอกมันก็คือของเน่าเท่านั้นแหละ
นี่อัน อันจะพูดอะไรอ่ะ ให้เกียรติน้องกับแม่พี่หน่อยนะ ไอ้ของพวกเนี้ยกว่าจะได้มามันไม่ง่ายนะ
แล้วใครใช้ให้เอามาเลยจ๊ะ ฉันไม่ได้ขอนี่ แกก็เหมือนกันอะปากดีนักนะ อยู่ดีไม่ว่าดีไม่ชอบ โน่น เสื้อผ้าอยู่หลังบ้านอะอยู่ในตะกร้า เอาออกมาซักให้หมดด้วยนะ ฮะนี่ แล้วก็ซักมือนะจ๊ะ ซักเครื่องอะมันเปลืองไฟฉัน
เออเดี๋ยวนะคะ บ้านหลังนี้ พี่ตาลเป็นคนซักผ้าเหรอคะ แล้วไหนพี่บอกว่าครอบครัวเขารักแล้วก็ดูแลพี่อย่างดีไง แล้วแบบนี้มันอะไรกันคะ ออนว่า มันไม่น่าใช่แล้วนะคะ
ใครบอกเธอ ว่าครอบครัวของฉันดูแลพี่ตาลเป็นอย่างดี พี่ของเธออยากมาอยู่บ้านของฉันเอง เขาก็ต้องทำทุกอย่างสิ จะให้สบายได้ยังไง นี่แค่ซักผ้านะ งานบ้านทุกอย่างก็ต้องทำเพราะฉันกับแม่ ไม่ทำ
พี่ตาล นี่มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอคะ พี่ทั้งทำงานนอกบ้านแล้วก็ในบ้านด้วยอะ แบบนี้พี่ก็เหนื่อยแย่เลยดิ
ไม่เป็นไรหรอกออน เรื่องแค่นี้เอง พี่สบายมาก
ดีชัดไหม ถ้าอย่างนั้นปล่อยให้พี่แกไปทำงานบ้านนี่ล่ะ อย่ามายืนเกะกะให้เสียเวลา
ไม่เป็นไรออน ช่างมันเถอะ อ๋อจริงสิออนแป๊บนึงนะ ออน นี่ของแม่นะ พี่ฝากให้แม่ด้วย
ได้เลยค่ะ
นี่เป็นรังนกนะ พี่อยากให้แม่ดูแลสุขภาพบ้าง แล้วก็ฝากบอกแม่ด้วยนะว่าดูแลสุขภาพด้วย
ได้ค่ะ เดี๋ยวออนเอาไปให้แม่เอง
ไม่ได้นะ แกจะเอาของออกจากบ้านหลังนี้ไปไม่ได้เด็ดขาด บ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉัน ข้าวของทุกชิ้น มันก็คือของฉัน เพราะฉะนั้น แกจะเอาของออกไปไม่ได้ แม้แต่ชิ้นเดียว
อะไรล่ะครับ ไอ้ของเนี่ย มันเป็นของที่ผมซื้อเองด้วยเงินของผมเอง แล้วทำไมผมจะให้แม่ผมไม่ได้
แม่ของฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้สิ ส่วนเธอ ออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ละ อย่าทำให้ครอบครัวของคนอื่นต้องมีปากเสียงแบบนี้สิคะ ไป
พี่ตาล ออนไปก่อนนะ
ไม่ต้องออน อยู่นี่แหละ พี่ว่า พี่ทนไม่ไหวแล้วกับไอ้สองแม่ลูกนี่แหละ ก็ได้ ไหนเมื่อเรื่องมันถึงขั้นนี้แล้ว ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะ ฟังให้ดีนะ กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย พวกมึงอ่ะ คิดว่ากูกลัวพวกมึงเหรอฮะ ที่กูอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะกูอยากให้มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แต่นี่อะไรอ่ะ พวกมึงใช้กูอย่างกับขี้ข้า กูเป็นผัวมึงด้วย มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะ
ก็มึงอยากแต่งงานกับกูเองไม่ใช่เหรอ แล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนี่ จะเอาอะไรล่ะฮะ
ใช่ แล้วจะมาโวยวายอะไรตอนนี้วะ แม่ ทำมาเป็นปากดีนักนะ เดี๋ยวน้องแกกลับไปก่อนเถอะ แกได้เจอดีแน่กัน
ทำไม พวกมึงจะทำอะไรกู ฮะ มึง มึงฟังกูให้ดีนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงกับกูจบกันแค่นี้แหละ และมึงฟังกู มึงฟัง สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกมันต้องเป็นกูคนเดียวมึงไม่มีสิทธิ์
และทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์กูเป็นคนคลอดมันออกมา กูเป็นแม่เด็กกูก็ต้องมีสิทธิ์สิ
เหรอ อีบ้าอย่างมึงเนี่ยนะ จะเลี้ยงดูลูก มึงอ่ะวันๆเอาแต่เที่ยวติดการพนัน ใครเขาจะให้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกกับมึง กูอยู่บ้านหลังเนี่ยจนกูจะเป็นบ้าอยู่แล้ว อะไรอะไรก็เอาตามแต่ใจพวกมึงอ่ะ แล้วกูล่ะกูไม่ใช่คนเหรอ ฮะ
แม่ ก็มึงเป็นคนเลือกเองนี่แล้วมึงจะมาโวยวายอะไรตอนนี้วะไอ้การ
ก็ถ้ากูรู้นะ ว่าสันดานพวกมึงเป็นแบบเนี้ย กูคงไม่แต่งงานกับมึงตั้งแต่แรกหรอก มึง มึงมึงฟังคำกูให้ดีนะ เรื่องลูกอ่ะ ถ้ากูอยากให้มึงเจอมึงก็ได้เจอ แต่ถ้ากูไม่อยากให้มึงเจอ มึงไม่มีสิทธิ์ ในเมื่อมึงอยากศักดิ์ศรีกูขนาดเนี้ย มึงก็อย่าหวังจะได้อะไรจากกูอีก ไอ้บ้าน รถ เงิน ที่มึงใช้อยู่ทุกวันเนี่ย มึงก็หาเงินมาผ่อนกันเองแล้วกัน กูไม่อยู่แล้ว มึง มึงกับกูจบกันแค่นี้แหละ ออน ไปรับหลาน แล้วกลับบ้านของเรากันเถอะ
เนี่ยไอ้ตัน มึงจะทิ้งกูกับแม่ไว้แบบนี้ไม่ได้นะไอ้ตันกลับมา กลับมาเนี่ย
ไอ้ตันในมึงบอกว่ามึงรักลูกกูนักหนาไงมึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะมึงจะทิ้งไปแบบนี้ได้ไงวะไอ้ตัน โอ้โอ้ ไอ้ตัน โอ้
ไอ้พี่ก้าว กลับมา ได้ยินไหมเนี่ย